สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามวันนี้บ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องมาชมวัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันอังคารที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้อง อากาศเริ่มแดดขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะเริ่มร้อนขึ้นมาจักน้อยอากาศมันสายขึ้นมาเนี่ยก็มีแดดแล้วพี่น้องวันอังคารที่ สิบสองบ่ทันหนาวพี่น้องก็ได้ยินข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นประกาศเตือนว่าเริ่มหนาววันที่ สิบแปด ธันวาคมพี่น้องหนาวมาแน่เนาะพี่น้องเนาะมันร้อนมาหลายมื้อ <laughs> อ่ะบ้านสว่างงัวงามสิพาพี่พาน้องชมงัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางนี่พี่น้องเปิดราคางัวทุกสายพันธุ์ให้พ่อแม่พี่น้องได้อัปเดตราคาว่างัวทุกมื้อนี้สิเป็นจังไดเมื่อวันก่อนไปตลาดบ้านนายมงัวถูกพี่น้องมาบ้านเชียงหวางสิเป็นจังไดค่อยชมค่อยติดตามเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อพี่น้องเด้ออู้พอพันธุ์สายหูของผู้ใดเนาะพี่น้องโตบักใหญ่เพิ่นผูกไว้พี่น้องสายหูอ่ามีแฟนคลับแฟนเพจคอมเมนต์มาว่าทายให้แหน่ว่าซั่นทายอยู่พี่น้องแต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่พี่น้องโตนี่สูงหนึ่งร้อยหกสิบได้พี่น้องบักใหญ่แต่ว่าบ่ทันเต็มสายหูแล้วพี่น้องเป็นพ่อพันธุ์ใดบ่ฮู้ว่าของของผู้ใดพี่น้องใหญ่อีหลีพูดน่ะสายหูพี่น้องงามรออยู่แต่เจ้าของเพิ่นบ่อยู่พี่น้องพูดน่ะถ่ายให้เบิ่งซื่อๆเด้พี่น้องบ่ได้รายละเอียดนำห้อยเพิ่นห้อยเพิ่นจักผู้ใดเพิ่นผูกไว้พี่น้องพูดน่ะอ่ะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสพ่อเจ้าของเพิ่นก็สิอัปเดตให้เนาะพี่น้องเนาะราคาเนาะอ่ะย่างไปอีกทางหนึ่งพี่น้องอ่ะโอ้ยโอ้สายหูแม่สายหูพี่น้องอืม
ไปเล่าซะเราผู้เฒ่าเฮาก็สิเฒ่าคือเพิ่นเอา
ไอ้สังได้คือได้งามมากเถอะมื้อนี้ห้อยสังได้งัวงามมากพี่น้องแม่สาวงามงามพี่น้องเบิ่งหน้าตาต้นโตเขาแต่งมาเรียบร้อย
สี่ห้า
สายพัฒนาแล้วพี่น้องสี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้อุ้ยสายพัฒนาเด้พี่น้องหน้าใหญ่ลูกพ่อดังแข้งขาดีพี่น้องท้ายสูงหนึ่งร้อยสามสิบห้าได้อยู่ปีสามเดือนลูกพ่อใดฮึลูกพ่อดังอยู่ดอกเนาะมีเอกสารพร้อมบ่
เสื้อไหนก่อน
โอ้ เค เอฟ สามหนึ่ง เค เอฟ สามหนึ่ง พี่น้องสี่สิบสามบ่เปิดไว้สี่สิบสามลูกพ่อดังพี่น้องเบิ่งหน้าตาต้นโตเพิ่นแข้งขาเพิ่นพี่น้องงามเบิดเบิ่งแต่ทั้งหน้าห้อยสังให้เบิ่งแต่ทั้งหน้ามื้อนี้ <laughs> แต่ว่างามเลยพี่น้องสายพัฒนาเบิ่งเขาเพิ่นแต่งมาเรียบร้อยแล้วสามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้ขออนุญาตเบิ่งถ่ายมันจักหน่อยกันนะแต่ว่าต้นโตดีดีเนาะต้นโตดีพี่น้อง
แท่งดังไหมมันอยู่
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวสิย่างเข้าไปก็ได้อ่ะเดี๋ยวสิย่างเข้าไป
ยังนอกบ่ว่าสาละ
อ่ะ โอ้พี่น้องเบิ่งต้นโตดีอุ้ยสูงเด้พี่น้องน้ำไตงามงามพี่น้องน้ำไตงามเครื่องงามหางงามพี่น้องลูก เค เอฟ สามหนึ่งอุ้ยงามของเพิ่นอีหลีสมราคาพี่น้องสมราคางามอีหลีได้มาตัวเดียวเนี่ยบอกให้สัง
นี่ตัวนึง
โอ้บักใหญ่อันนี้เปิดสี่สิบสามบ่สี่สิบสามบักใหญ่ละบาทนี่สายหูอุ้ยสี่หมื่นท่องบ่
บ่บ่
บ่ได้ทองเนาะ
เยอะอยู่นี่
โอ้ยมันกำลังเป็นสัตว์พี่น้องป๊าดสี่หมื่นเพิ่นเปิดไว้แม่บักใหญ่เด้พี่น้องสายหูโค้งสร้างร้อยหกสิบความสูงเพิ่นพี่น้องสายหู ห้อยสังสายหูป๊าดหูใบเพิ่นบักใหญ่เลยพี่น้อง สี่หมื่นเพิ่นเปิดไว้แม่บักใหญ่แม่เนี่ยแม่นอยู่บ่
บ่บ่
โอ้แม่นั่นบ่แม่นเนาะสองแม่สายหูฮินดูบาซินสายบามันลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง สี่สิบสาม สี่สิบ สองตัวอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรหอยสัง
ศูนย์เก้าสามสาม
ศูนย์เก้าสามสามสาม
สามสามตัวเด้อ
ครับ
ห้าเก้าสองแปดสอง
ห้าเก้าสองแปดสองห้อยสังบ้านขะไดใหญ่ตำบลกะขะไดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรได้สองสายพันธุ์มาพี่น้องราคาพอต่อรองทั้งสองงามทั้งสองสายหูนี่ก็งามของเพิ่นใบงามงามพี่น้องใบเพิ่นพูดอ่ะบักใหญ่เธอเลยสี่สิบสายบามันสายพัฒนามาแล้วแต่งเขามาเรียบร้อยลูก เค เอฟ สามหนึ่ง สี่สิบสามเพิ่นเปิดไว้สนใจตัวได้กับต่อรองเอาไปใส่ข้อเขาข้อเขาฟาร์มทั้งสองตัวกับต่อรองใส่กันเอาเนาะห้อยสังเนาะอ้าวมันมาเด้อห้อยสังขอบคุณหลายๆครับผม
เออสมพรปาก
ครับผม สวัสดีครับขออนุญาต ท้องบ่ครับแม่ใหญ่นี่
บ่บ่ท้องบ่ท้อง
บ่ท้องเนาะ
บ่ท้อง
โอ้ยแม่บักใหญ่พี่น้องท้ายสูงร้อยห้าสิบห้าได้ตันจือลือเลยแม่เพิ่นโบเต็มพิกัดเพิ่นเปิดเท่าใดซ้ำนี่
สามหมื่นห้า
สามสิบห้าปาดงัวใหญ่สามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องบ่แม่นตัวน้อยเด้พี่น้องตัวบักใหญ่หนึง พูดอ่ะใหญ่ของเพิ่นพี่น้องสามสิบห้าเพิ่นเปิดเบิ่งน้ำไตสีสันสีเข้มสีจัดจ้านเขาเอิ้นสีจัดจ้านพี่น้องสามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้มาจากไสพอ ทรายมูลเนาะทรายมูลยโสธรสามสิบห้าได้ควายงัวใหญ่ตัวนี้พี่น้องเพิ่นเปิดไว้ขออนุญาตเบอร์โทรหนะครับ โอ้เพิ่นบ่มีเบอร์โทรเนาะบ่เป็นหยังพี่น้องสามสิบห้าฟังราคาเอาพี่น้องแต่เสียดายเพิ่นบ่มีโทรศัพท์พี่น้องใหญ่เด้พี่น้องบ่น้อยต้นโตก็ดีอ่ะขอบคุณหลายๆหมาเด้อครับผม อ่ะย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งงัว อีกสายหนึ่งพี่น้อง ขออนุญาตครับเขาเอิ้นงัวหยังคือนี่ฮึ คันสิว่าบามันนอกกับบ่ทันใหญ่เนาะลูกผสม
งัวเพิ่นอ้ายจูงให้เพิ่นซื่อๆจ้าบ่รู้ข้อมูลของเพิ่นจ้า
โอ้จูงให้เพิ่น โอ้บ่ฮู้ข้อมูลของเพิ่นโอ้แต่ว่างัวงามงัวผู้แข้งขาดีดีพี่น้องพูดอ่ะเอาไปเป็นพอคอกพอขายได้แต่ว่าเสียดายเพิ่นบ่มีข้อมูลยาว
จ้า
สองหมื่นเจ็ด อืมออกผสมซาโลเล่เนี่ยได้ผมเบิ่งตลอดมันเนาะออกผสมซาโลเล่เนี่ยสองหมื่นเจ็ดต่อรองได้เพิ่นว่า เป็นพอพันธุ์ได้เด้พี่น้องพอคุ้มฝูงได้เพราะว่าต้นโตดีแข้งขาเบิ่งขาพี่น้องขาใหญ่ทั้งสองตัวปลายเครื่องดำปลายไข่ดำพี่น้องพูดอ่ะเอาไปเป็นสายซาโลเล่ก็ได้เด้พี่น้องนี่พอพันธุ์ได้แต่ว่าสีแดง สีแดงพี่น้องสีแดงจัดจ้านอยู่สองเจ็ดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องขออนุญาตเบอร์โทรนำเนี่ย
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสองเก้า
สามสองเก้า
สองห้าห้าสี่
สองห้าสี่หรือศูนย์
สองห้าห้าสี่จ้า
สองห้าห้าสี่เพิ่นมาจากไสครับ
มายโสบ้านเฮานี่ล่ะจ้า
ยโสบ้านเฮาเนาะบ้านไหนฮึ
บ้านโคกดำเนินจ้า
โอ้บ้านโคกดำเนินทางคำฮี่พุ่นเนาะ
แม่นจ้า
โอเคเลยเอาขอบคุณหลายๆหมานเด้อครับผู้ใดสนใจพอพันธุ์ก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องงัวพอพันธุ์ห้อยศาสตร์ใดจึงได้มาเนาะมื้อนี้พี่น้องมาขออนุญาตห้อยศาสตร์เพิ่นกำลังต่อรองกันมื้อนี้ งัวงามหอยสาด สวัสดีครับได้มาจากตัวหอยชาติมื้อนี้ ตัวเดียวเนาะแม่สาวตัวเดียวนี่พี่น้องแม่สาวตนโตดีแต่งเขามาเรียบร้อยเขาโอ้เขาธรรมชาติเนาะนี่เนาะเขาธรรมชาติที่พี่น้องนี่คลิปหูดี แข้งขาดีพี่น้องต้นโตดีท้ายเพิ่นสูงร้อยสามสิบห้าได้ตะนอกตั้งตรงขาหน้างามๆพี่น้องเนื้อหนังดียาวอาลาดต้นโตเพิ่นพี่น้องแข้งขาเบิ่งน้ำไตเพิ่นกระชับดีพี่น้องสีสันก็ดี สีสันดีท้ายดีหางงามพี่น้องเบิ่งเอาเครื่องดำจัดจ้านเลยพี่น้องมื้อนี้ ห้อยชาติสิเพิ่นเปิดเท่าใดพี่น้องห้อยชาติเปิดเท่าใด
เปิดไว้สองหมื่นเก้าพันครับ
สองหมื่นกับเก้าพันพี่น้องงัวหน่อยตัวนี้บ่ธรรมดาเด้สองหมื่นกับเก้าพันเปิดราคาเบาๆให้ต่อรองพี่น้องอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรห้อยชาติ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สี่หกสี่
สี่หกสี่
สองหกหนึ่งสอง
สองหกหนึ่งสอง ห้อยชาติบ้านโน่นคอขันได้ใหญ่ยโสธรเฮาพี่น้องสองเก่าเพิ่นเปิดไว้งัวงามพี่น้องเอาไปเขาข้อเขาค่าย สบายเลยเอาไปเป็นสายพัฒนาได้พี่น้องเขาธรรมชาติงามๆสวยๆเอ้าขอบคุณหลายๆห้อยชาติมันๆครับผม เอิ้งพี่น้อง ขออนุญาตครับผม แม่สาวนี่ก็งามเนาะแม่สาวดีเนาะ
สัมผัสแล้วนะครับ
เออ สัมภาษณ์แล้วบ่ บ่เพิ่นเปิดเท่าใด
เปิดสามหมื่นครับ
โอ้สามหมื่นรู้สึกว่ายังอยู่เด้บ่ทันได้สัมผมหัวแต่เขามา
บ่
แม่นครับผมหัวแต่เขามาสามหมื่นเนาะเพิ่นเปิดไว้เนาะ เนื้อหนังดีต้นโตดีพี่น้องเสียดายแต่เขาเพิ่นบ่ได้แต่งแต่ว่าลางคนมักแนวนี้
ใช่ดีพอ
มักเขาเบิ่งสีสันพี่น้องอยากดังออกเป็นลูกสายพอดังแน่นอนดังๆแนวนี้พี่น้อง สายซี่ไล่เนาะเบิ่งพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นงามๆพี่น้องถ่ายเพิ่นหางงามพี่น้องหางเบิ่ง กกหางเพิ่นเป็นหางแขพี่น้องถ่ายสูงร้อยสามสิบห้าบวกเหลี่ยมโตจัดพี่น้องเบิ่งนี่เขาเอิ้นว่างัวเหลี่ยมโตพี่น้องเหลี่ยมโตจัดบามันลูกผสม
บ้ามันบ้ามัน
เนาะบามันลูกผสมสุดยอดเลยพี่น้องเปิดไว้แค่สามหมื่น สามหมื่นพี่น้องต่อรองเอาไปเลี้ยงพี่น้องเอาไปเขาข้อเขาค่ายเขาฟาร์มสบายเลยพี่น้องสามหมื่นเพิ่นเปิดไว้ เพิ่นมาจากยโสเฮานี่บ่
จากยโสนี่แหละครับ
ยโสเฮาเนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทรหน่อยครับ
นี่ครับนี่นี่ร้าน
โอ้นี่นะเพิ่นนี่เนาะ
เบอร์เก่า
เบิ่งหน้าเพิ่นกันนะ <laughs> โอ้นี่ มีมีมีตัวหนึ่งเหรอบ่
ขายไปแล้วครับ
โอ้ขายไปแล้วเนาะ อ่ะ อ่ะท้ายทำตัวนี้ขออนุญาตเบอร์โทรตัวนี้นะ
ครับศูนย์เก้าห้าครับ
ศูนย์เก้าห้า
เจ็ดหนึ่งศูนย์
เจ็ดหนึ่งศูนย์
หนึ่งแปดหกเก้า
หนึ่งแปดหกเก้ากุดชุ่มบ่เฮ้ยมาจากกุดชุ่มโอ้ปลาติ๋วเนาะปลาติ๋ว
อยู่ปะติ๋ว เออปะติ๋วเฮา
ง่วงามปลาติ๋วพี่น้องสามหมื่นเพิ่นเปิดไว้
งัวสิบห้าสิบหกเดือนเท่านี้
โอ้สิบห้าสิบหกเดือนลูกพ่อดังเนาะ
ครับก็สิไคอยู่ดอกมันเป็นงัวแม่ลูกซื้อมาเกือบแปดหมื่นพุ่นเดะ
ลูกพ่อดังพี่น้อง โอ
ขาย้แม่มันออกบาด
ขายแม่มาออกย่างลูกลูกก็งามอีหลีของเพิ่นอยู่อ้าวต่อรองเอาเนาะตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้เอาขอบคุณหลายๆมานครับผม
ครับครับครับ ครับครับ
ผม สวัสดีครับพ่ออ๋องได้แม่ลูกมาบ่
แม่ลูกครับ
โอ้ยลูกสาวมา อันใหญ่ทอแม่แหละยังกินนมอยู่
ครับผมแม่กระทับแล้วครับผม
<laughs> ใหญ่ มันใหญ่กว่าแม่พุ่นทั่วนี่
เจ็ดเดือนครับ
อุ้ยเจ็ดเดือนปาดเบิง
เคเอฟสามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่งปาดพี่น้อง
แม่กระทับได้เดือนหนึ่งครับ
แม่กระทับแล้วใส่พอได้ไว้บาดนี่
ครับผม อ่าผสมตัวครับ
โอ้โค้มโตไว้
ครับผม
เบิ้งลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งพี่น้องปาดเจ็ดเดือนนี่ยังไม่ใหญ่พี่น้องแข้งขาตนโตใหญ่ยังกินนมเสยอยู่พี่น้อง อุ้ยงามอีหลีแม่สาวหน่อยตัวนี้ งามเบิดเนาะแม่สาวหน่อยท้ายก็งามเนาะเครื่องดำดีแข้งขาดีน้ำไตงามพี่น้อง
ถ่ายงามครับผม ติดโบสได้เบิดครับแข้งขาติดโบสครบเครื่องครับ
ครบเครื่องเลย
ครับผม
แต่ลูกมันนี่ก็โพดโพดแล้วเด้พี่น้องนั่นได้แม่อีกโค้มโตมาแล้ว
แม่นครับ
โอ้เปิดเท่าไหร่โค้มนี่
แม่ครับ เปิดไว้ห้าหมื่นเก้าครับ
ห้าสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้โดยเฉพาะลูกสาวเพิ่นพี่น้อง ลูกสาวเพิ่นนี่สุดยอดแล้วพี่น้องนี่ห้าสิบเก้าเพิ่นเปิดโอ้ต้นโตลูกสาวเพิ่นพี่น้องนี่แม่เพิ่น แม่ซ้ำนี่จ่ายลูกเพิ่นพี่น้องเบิ่งการจ่ายลูกเพิ่น โอ้ยสุดยอดอีหลี มาโพดเลยห้าสิบเก้าเนาะ
ครับผม
ห้าสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรห้อยอ๋อง
เก้าครับ ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งเก้าแปดสาม
หนึ่งเก้าแปดสาม
สองสองสี่ครับ
สองสองสี่ห้อยอ๋องกุดชุ่มยโสธรได้แม่ลูกลูกแม่ เค เอฟ สามหนึ่ง สายพันธุ์เพิ่นพี่น้องงามงามกำลังกินนมเจ็ดเดือนได้ตัวนี้พี่น้องโตบักใหญ่นี่พี่น้อง แม่เพิ่นจ่ายลูกสุดยอดเลยพี่น้องโค้มโตไปแล้วอีก
ตัวแรกอะตัวแม่เอื้อนครับ
โอเค โอ้แสดงว่างัวตัวนี้จ่ายลูกดีพี่น้องจ่ายลูกดีเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์สบายเลย เอาออกเอาออกแม่ได้แล้วเนาะออกนมได้แล้วเพิ่นว่าโอเคเอามันหมาเด้อหอยอ๋อง
ครับผมครับผมขอบคุณครับ
ครับผมงามดี ย่างมาอีกทางหนึ่งพี่น้องโอ้มาเบิ่งต้นนี้ว่าแดงดีที่พี่น้องแดงจัดจ้าน แดงงาม สวัสดีครับ เขาเอิ้นแดงจัดจ้านพี่น้องแดงงามงามแม่สาวหน่อยตัวนี้พี่น้องเบิ่งต้นโตดีเพี้ยวดีครับเบิ่งน้ำไตงามพี่น้องนั่นเบิ่งน้ำไตงัวน้ำไตงามเป็นจังซี่พี่น้อง เหลี่ยมโตสุดยอดเลยเหลี่ยมจัดเลยพี่น้องรับประกันตำหนิเบิดทุกอย่างเพิ่นว่าเบิ่งแข้งขาต้นโตงามพี่น้องแม่สาวหน่อยตัวนี้งาม ย่างตาเต็มบ่ทันเต็มบันไดแต่ว่าเหลี่ยมโตดีแล้วพี่น้องเนื้อหนังดีหน้าหนาหย่นย่นแล้วพี่น้องย่นมาแล้วพี่น้องเปิดเท่าใดซ้ำนี่ สองหมื่นสี่ ยี่สิบสี่เพิ่นเปิดไว้สีบ่มีหม่องแป้วหม่องแมงเด้พี่น้องสีเสมอกันสีงาม ถ้าได้แต่งเขานี่สุดยอดเลยแต่ว่าลางคนก็มักแนวนี้เพิ่นว่าลางคนก็บ่บ่มักแต่งเขาอ่ะ งามพี่น้องยี่สิบสี่เพิ่นเปิดไว้แม่สาวหน่อยตัวนี้พี่น้อง เบิ่งเครื่องดำเบิ่งหางเพิ่นพี่น้องเบิ่งเบิ่งรอบตัวเพิ่นพี่น้องยี่สิบสี่เพิ่นเปิดไว้ อ่ะ ว่ารถมันกำลังถอย รับประกันตำหนิเบิดทุกอย่างยี่สิบสี่เพิ่นเปิดไว้แม่สาวหน่อยตัวนี้พี่น้อง อันลืมแต่ซื้อเพิ่นห้อยอ่า อาร์ตอ่ากุดชุมเนาะห้อยอาร์ตกุดชุมเพิ่นมาจากน้ำกันกับห้อยอ๋องอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรบัตรห้อยอาร์ต ศูนย์แปดสอง ห้าห้า หกหก เจ็ดหกแปดพี่น้องแม่สาวหน่อยยี่สิบสี่เพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองต่อรองได้อีกเพิ่นว่าแม่สาวหน่อยๆสีจัดจ้านงามพี่น้องไปตาเอาไปเขาคอกเขาค่ายเขาฟาร์มต้นโตดีเลี่ยมโตดีพี่น้องอ้าวขอบคุณหลายๆหมาเด้อ ครับผมอ่ะอย่างต่อพี่น้องไปโซนในอีก หัวงามหลายเลยพี่น้องมื้อนี้หัวงามหลายหลาย อ่ะ ตามาซื้องัวบ่
โอ้ย
มาแล้วบ่
มันได้
วันใดอยู่ซื้องัวไปเลี้ยงไปคอยยางเด้อ
เอางัวไปเลี้ยง
ครับไปยาง ไปเบิ่งรถรถเพิ่นสิถอย
ใกล้ ใกล้จะพอเก้าสิบปีแล้ว
โอ้ ปลาปลายางตา ตาเพิ่นมาซื้องัวเก้าสิบเก้าสิบปีแล้วยัง
สัมภาษณ์ได้บ่
ใส่ละห้อย
งัวบ่มี
เอ้า
ขายเบิดแล้ว
โอ้ยห้อยคมสันหมานแล้วอุ้ยเอ้าพ่อพ่อกับเกษตรกรจะข้าวห้อยสัน
ครับผมเออ ว่า
อ้าวว่าจังได้กะว่าบาทนี่
คันจะขายงัวดี
อ่า
ผมสิบอกวิธี
อ้าว
ซื้อมาสองหมื่นขายหมื่นห้า
โอ
ซื้อมาสามหมื่นขายสองหมื่น
้ โอ้
มื้อนี้ก็เฮ็ดไปแล้ว
โอ้ ได้กำไรสบ่แนวนั้น
ก็ได้เงินส่วนต่าง กับขายหน้าต่อไปนี้
โอ้ ต่อยมาจังหน่อย
คันคิดว่าผู้ใดอยากขายงัวดีเฮ็ดคือผม
โอ้
เงินส่วนต่าง
เออ
ครับ เงินต่างๆนี่พร้อมใส่งัวเลย
ฟอร์มใส่งัวเลย
เออ
โอ้ซื้อเท่าไหร่ก่อน
ศูนย์ซื้อสองหมื่น
มาขาย
หมื่นเจ็ดพัน
โอ้
เฮ็ด
สุดยอด
เฮ็ดไปแล้ว
เฮ็ดไปแล้วว่าท่าน
คันคันคิดว่าบ่าวคมสันตัวตะเว้นเป็นหลัก
ไปเบิ่ง โอ
ให้ตะเว้นเป็นห้ลัก
โอ้ย
นะครับศูนย์หกหนึ่ง
สงวนลิขสิทธิ์อยู่บ่นี่
บ่สั่งวนอยากให้
บ่สงวนลิขสิทธิ์เฮ็ดนำได้
บ่อยากให้ผู้นั้นเฮ็ดน้ำ
โ
หน้ามันกะต้องลงทุนมันจังสิเบิดฮอดหน้าเบิดแล้วก็
อ้ โอ
นั่ง้โกโซอยู่คือลิงบักโกกหน้าโถนี่
โอ้
เป็นไงนี่คือบ่
โอ้คือคือ
บักโกกหน้าโถนี่คือลิง
นั่งโกโซอยู่
นั่งโกโซอยู่
โอ้โอ้ยห้อยคมสันมื้อนี้เพิ่นแสดงอย่างดี
มัน
แนะนำเกษตรกรแบบดีโอ้
แบบนี้
ย
คันผู้ใด
ซื้อมาสองหมื่นขายไปเจ็ดหมื่น
คันผู้ใด ขายหมื่นเจ็ด
โอ้ขายหมื่นเจ็ด
คันผู้ใดเฮ็ดน้ำบ่สั่งวนลิขสิทธิ์
โอ้ บ่สงวนลิขสิทธิ์โอ้
ขอเรียนเชิญทุกท่าน
โอ้
อยากถูกคือผม
โอ้
ศูนย์หกหนึ่ง
อ้าว ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
สี่หกสามเก้า
สี่หกสามเก้า
วิทยุท้องถิ่นใจสายมูล
ขอได้ทุกเพลง
ขอได้ทุกแห่งบ่เปิดแต่แห่งชาติ
โอเค
แล้วก็ สิบโมงถึงเที่ยง
สิบโมงถึงเที่ยง
ครับนี่หน้าตาจังซี่ล่ะ
โอเคโอเคบ่าวคมสันรูปรอจากสถานีวิทยุชุมชนทรายมูลเนาะ
ทุกไปหน้า ครับผม
โอเคเลยทุกไปหนาเพิ่นว่า
ไปหน้าทุกไปหน้า
โอ้ยมันหมาเด้อหอยคมสันเด้อขอบคุณหลายๆที่มาออกรายการนะมื้อนี้ขอบคุณหลายๆโอ้พี่น้องหอยคมสันเพิ่นมาทักทายเพิ่นขายแล้วเพิ่นว่าซื้อมา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สองหมื่น ขายไป หมื่นเจ็ดพัน ได้กำไรงามเพิ่นว่าโอ้ยสุดยอดสุดยอดอ่ะเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่พี่น้องย่างต่อไปทางในเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยมาเบิ่งหอยอ่า ลืมตาซื้อเพิ่น <laughs> รูปรอมาเบิ่งพี่น้องหนุ่มรูปรอเอ้าห้อยลบ <laughs> โอ้ยว่าแต่เห็นห้อยลบ เฮ้อ มันคือหลายแท้มันงามปานนี้ก็บ่ได้ขายซะบ่ห้อยลบปาดห้อย งัวงามห้อยลบพี่น้องงามได้นี่แม่สาวน้อยลูกตัวนั้นบ่ ปาดงัวงามพี่น้องงามอีหลีนี่พี่น้อง ลูกสาวงาม เนื้อหนังมังสาตนโตดีดีพี่น้องลูกสาวเพิ่นงามได้นี่ นั่นแม่เพิ่นพี่น้องเปิดเท่าไหร่คมนี่ห้อยลบ
ตัวนี้เปิดสี่หมื่นเจ็ดครับ
สี่สิบเจ็ดแม่ลูกลูกแม่ลูกงามสี่สิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้ แม่เพิ่นโค้งสร้างดีเด้พี่น้องแต่ว่าตอนนี้ให้นมลูกอยู่ก็เลยเป็นโค้งจังหน่อยท้ายเพิ่นสูงร้อยห้าสิบได้ความสูงเพิ่นพี่น้องนี่แม่เพิ่นสีออกนวลๆแน่สีออกเม็ดกับเปลือกเหนียวแต่ว่าลูกสาวงามแหละพี่น้องลูกสาวสายพัฒนามาแล้วพี่น้องพูดอ่ะบางใหญ่สี่สิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้แม่ลูกพี่น้อง
ครับตัวนี้สาม
บาดนี้ครบนี่
สามสิบหกครับ
สามสิบหกแม่ลูกลูกงามคือกันลูกบีบเด้ตัวนี้พี่น้องลูกบีบมาสเตอร์ เบิ่งพี่น้องบีบมาสเตอร์แม่กระท้องแล้วแม่นบ่
บอบอครับ
อ๋อแม่มันท้องอ๋อแม่วันท้องอยู่แม่ย่าวาลาพี่น้องแต่ว่านี่ลูกสาวบีบมาสเตอร์สายบีบมาสเตอร์สามหมื่นหกพันบุ้ยของหอยลบพี่น้องสองโคมงามๆเพิ่นได้มามื้อนี้อันนี้สายบีบ อันนั้นสายบามันงามคือกันงามทั้งสองได้ให้ลูกดีทั้งสองพี่น้องแม่สองแม่นี่ คนละ สายพันธุ์แต่ว่าจ่ายลูกดีทั้งสองเอ้าขออนุญาตเบอร์โทรหอยลบ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สองเก้า
สองเก้า
หนึ่งหนึ่งศูนย์หกเก้า
หนึ่งหนึ่งศูนย์หกเก้าห้อยลบลุ่มผูกข้ามเขื่อนแก้วยาโสธรเฮา
สองร้อยโล
สองร้อยโลส่งฟรีเพิ่นว่าอ้าวขอบคุณหลายๆหมานเด้อให้ได้ขายอยู่นี่ละมื้อนี้เออโอเคอ้าว ขออนุญาตบาดนี้
สวัสดีครับท่าน
ได้มาจากตัวครับผม
นี่นะครับสามท่าน
นี่เนาะสามตัวอันนี้แม่สาวเนาะ
ผสมแล้วครับท่าน
โอ้ผสมแล้วเพิ่นผสมพ่อใดฮึ
ผสมของเอียงวะ
<laughs> โอ้เพิ่นมีเอกสารมีใบมีหลอดมัดไว้อย่างดี
ซี วายหนึ่งเจ็ดแปดครับท่าน
อ๋อซี วาย หน่อย ซี วาย หนึ่งเจ็ดแปดพี่น้องเพิ่น
สามสามครับท่าน
เปิดมาสามสิบสาม
ครับผม
โอ้พี่น้องแม่
พันหนึ่งรอบ
สายพัฒนาแล้วเด้พี่น้องใส่พอดังอีกซี
บามันเลยครับท่านน้ำลึก
วาย หนึ่งเจ็ดแปดพี่น้องบามันสายพัฒนาเขาแต่งมาเรียบร้อยแม่นี่พี่น้องผสมท้องแรกเนาะสาวท้องแรกเด้พี่น้องนี่สาวท้องแรก สามหมื่นกับเท่าไหร่ก่อน
สามหมื่นสามครับ
สามหมื่นกับสามพันพี่น้องแม่สาวท้องแรกตัวนี้ต่อรองใดเพิ่นว่า
ต่อได้ ถ้ามารับเองเอาหลักสอง
อ๋อถ้ามารับเอง
เอาหลักสองเลย
อ๋อเอาหลักสองเลยถ้ามารับเองเพิ่นว่าพี่น้องอันนี้แม่ลูกบ่นี่
มารับเองเอาสองหมื่นเก้าเลย
แม่ลูกนี่บ่
แม่ลูกนี่ห้าสิบห้าครับท่าน
แม่ลูกเท่าไหร่ ห้าสิบห้าอุ้ยลูกสาวผู้ใดเนี่ย
ลูกสามหนึ่งครับใบรอดมี
เค เอฟ สามหนึ่งปาดโอ้นี่เพิ่นมีเอกสารครบเลยพี่น้องแต่ว่าลูกสาวพี่น้องปาดโทษพี่น้อง
นี่ครับใบรอด เอกสารครับ
เว้ยอ่อนซ่อนลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวงามอีหลีเนาะนี่แม่เพิ่นพี่น้อง
เก่งครับเก่งเก่ง ลูกคนไทย
นี่ลูกสาวเพิ่น
เกือบสามหมื่นนั่นแหละครับแต่ผมแยกไ่ได้
โอ้ลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวงามอีหลีพี่น้องอันแม่เพิ่นซ้ำนี่แต่ว่าลูกสาวงามอีหลี เท่าไหร่ก็เปิดไว้
ห้าสิบห้าครับท่าน
ห้าสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องแต่ว่าลูกสาวสุดยอดสุดยอด
ครับ
อันนี้สามสาม
โชเฟอร์
ครับผม
รถนะครับหกล้อ
ห้าสิบห้า ห้อย
บาบันครับ ห้อย
ห้อย
ทะเบียนแปด
มากครับมาก
มาร์ค
หนึ่งสี่สี่
คำเขื่อนแก้ว ลืมแต่สื่อเพิ่นซื้อกะมวลคนกะรอเป็นหยังคือลืมแต่สื่อเพิ่นห้อยมากคำเขื่อนแก้ว
สองสี่อุบลนะครับ จอดอยู่ หน้าปุกพ่อนะครับกับขอ
อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรห้อยมาก
ศูนย์เก้าแปด
ความร่วมมือเพิ่นนะครับไปเคลื่อนรถนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ห้าหกหนึ่ง
เคลื่อนรถ
ห้าหกหนึ่ง
สามสี่หกห้า
ในห่างเพิ่นออกนะครับ
สามสี่หกห้าห้อยมากคำเขื่อนแก้วได้มา
โทรมาครับโทรมาต่อรองได้
โทรมาต่อรองได้
แทนเพิ่นนะครับ
ครับผม
ต่อรองได้หลาย
ส่งฟรีครับ
แต่บ่ทันต่อกะลดล่ะเพิ่นว่าตัวนี้
อีกขั้นนะครับเป็นปิกอัพ
ครับกระรถแล้วเดี๋ยวสองหมื่นเก้าเลยนี่
เออสองหมื่นเก้าทะลับไปเองเพิ่นว่า
ทะเบียนพอพึ่งทอทหาร
ครับ
โอเคเอาขอบคุณหลายๆหมาน
หนึ่งเก้าแปดเก้า
แม่น
ผู้รอๆเพิ่นซื้อว่าจังไดคือกัน
น้องครับน้องน้องชาย
โอ้ยน้องไส้โอ้ยน้องไส้ห้อยมากกับห้อยหยัง
ตายครับตาย
ตายโอ้ห้อยมากกับห้อยตายเพิ่นมานํกันมีแต่ผู้รอๆโอ้น้องแต่ๆของห้อยมาก
น้องชายครับน้องแท้ๆมีกันสองคนนี่แหละ
โอเคครับผมอ้าวมันหมาเด้อห้อยมากเด้อครับผมอ่ะย่างต่อพี่น้องเข้าไปทางใน บรรยากาศคึกคักดีพี่น้องเบิงหัวมีหลายสายหลายสายพันธุ์พี่น้องอ่ะ ห้อยหมูก็ยางมาทางพี่ <laughs> ภาคใต้ห้อยหมูอ่ะเบิ่งพี่น้องเออเบิ่ง เบิ่งบรรยากาศครับผมมาแล้วบ่ <laughs> กำลังบ่โอเคครับผม ขออนุญาตครับผม
ครับผม
แม่สาวเด้เนาะนี่เนาะ
ครับสาวครับ
แม่สาวสายพัฒนาพี่น้องตนโตหน้าตาตาเพิ่นพี่น้องเบิ่งตาเพิ่นโบดเต็มพิกัดนี่ เบิ่งงัวเพิ่นพี่น้องแข้งขาดีดีพี่น้องแข้งขาหน้าตาตนโตยาวอาลาดพี่น้องยาวอีหลีเด้อพี่น้องพูดน่ะ ยาวอีหลี หน้าตาตนโตสีสันสีเสมอกันเรียบร้อยหางงามพี่น้องเครื่องดำพี่น้องเบิ่งเอาพี่น้องพี่เบิ่งเอา เปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดเก้าเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ดพันได้แม่ใหญ่ได้พี่น้องบ่น้อยได้ต่อรองได้อีกเพิ่นว่า แม่สาวเป็นแม่สาวหน่อยได้แม่สาวใหญ่พี่น้อง
สาวใกล้จะ
สองหมื่นเจ็ดพันเพิ่นว่า
ใกล้จะผสมแล้ว
โอ้ใกล้ผสมแล้วแต่ว่าเขาแต่งมาแล้วให้เรียบร้อยโบสเต็มพิกัดเลยพี่น้องอุ้ยสุดยอดสองเจ็ดเพิ่นเปิดไว้เพิ่นมาจากไส
อาจจะมาครับ
อำนาจเจริญง่วงามอำนาจเจริญพี่น้องสองเจ็ดเพิ่นเปิดไว้อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
หกเจ็ดห้า
หกเจ็ดห้า
สี่ศูนย์สองห้า
สี่ศูนย์สองห้าได้มาแม่เดียวนี่บ่
ได้หลายตัวครับมันเบิดแล้ว
โอ้เบอร์แล้วเอาขอบคุณหลายๆหมาเด้อครับผม อย่างต่อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายพี่น้องอยากได้งัวผู้ แต่ว่าบ่ทันเห็นพี่น้องอยากได้งัวผู้อนาคตพอพันธุ์อยู่เพิ่นจูงไปก็มีอ่ะยางผ้ายางเลาะเอ้า
อ่ะมาแม่มา
ว่าจังไดแม่มันแม่บักใหญ่เฮ้ยมื้อนี้ให้ห้อยเดชาได้แม่บักใหญ่มาถ่ายสูงร้อยห้าสิบได้ต้นโตม่านคักม่านลูก
ม่านลูก อีกว่าพ่อเดือน
อีกบ่พอเดือนเอาไปกินน้อง
แม่น
ปลูกหัวจิงไข่กับบ่ท่านเพิ่นว่าพักอีเลิศพอได้อยู่พอเจ็บได้ <laughs> โอ้ยใหญ่เนาะท้องใหญ่แล้วพี่น้องใกล้ออกแล้วเปิดเท่าไหร่บาทนี่
เปิดสามหมื่นสี่พัน
สามหมื่นกับสี่พันห้อยเดชาเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเอาไปได้กำไรโลดถ้าได้ลูกแม่นี่อุ้ยแห่งได้กำไรหลายเนาะ
ครับ
เอาไปกินน่องได้เลยพี่น้องห้อยเดชาเพิ่นว่าอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรห้อยเดชา
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สี่เจ็ดสี่ศูนย์
สี่เจ็ดสี่ศูนย์
เจ็ดแปดสอง
เจ็ดแปดสองพ่อเดชาบ้านบากหัวค่ำเฮาได้แม่ พันทองใกล้ออกมาเปิดไว้สามสิบสี่เพิ่นเปิดไว้เนาะโอเคเลยผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้อ้าวขอบคุณหลายๆเด้อมันหมานครับผม
ครับครับครับ
<laughs> <laughs> โอ้ยบักนี่แดงจึงครึงงัวหน่อยผู้ใดว่าแดงดีแต่พี่น้องพอพันธุ์อนาคตพอพันธุ์แดงจึงครึงของผู้ใดน้อนี่เนาะผู้ใด อ่ะ งามอยู่เด้พี่น้องงัวผู้น้อยแต่ว่าเพิ่นผูกไว้พี่น้องงัว อนาคตพอพันธุ์ส่วนใหญ่เพิ่นผูกไว้เพิ่นจะบ่ได้ข้อมูลนำเพิ่นพี่น้อง อ่ะ ขออนุญาตครับผม แม่แม่นี่ท้องอยู่บ่ครับ
ยังครับยังยัง
ยังเนาะแม่นี่บ่ท้องเปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
สองหมื่นเก้าครับ
สองหมื่นเก้าพันแม่บักใหญ่พี่น้องอุ้ยแม่ใหญ่เลยสองหมื่นเก้าราคางัวพี่น้อง มาฟังราคางัวเป็นหยังคือถูกจ้ะพี่น้องสองหมื่นเก้าพันแม่บักใหญ่พี่น้องเบ้ยตนโต แข้งขาหน้าตา แต่ว่าบ่บ่ท้องพี่น้องสองหมื่นเก้ามันก็พอซื้อตัวมันใหญ่พี่น้องเบิ่งเหลี่ยมโตเพิ่น สายพัฒนางัวตัวนี้พี่น้องโครงสร้างดีโครงสร้างใหญ่ ท้ายสูงร้อย ห้าสิบได้ความสูงเพิ่นพี่น้อง เปิดถือแข้งพี่น้องเป็นตาต่อรองของเพิ่นเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ได้เลยพี่น้องยี่สิบเก้าเพิ่นเปิดไว้ ราคางัวพี่น้องเอ้ย อ่ะ ตาลิโตนผู้เลี้ยง ปานขอได้เนาะมันคือถือแค่เนาะพี่น้องสองเก่ายังต่อได้อีกเพิ่นว่าเบ้ยเพิ่นมาจากไส
ยโสนี่ครับ
ยโสเฮานี่เนาะขออนุญาตเบอร์โทรนี่ครับ
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
สามสามแปด
สามสามแปด
หนึ่งห้าสามหนึ่ง
หนึ่งห้าสามหนึ่งยี่สิบเก้าเมบักย้ายพี่น้อง
ต่อได้อีกเยอะ
ต่อได้อีกเพิ่นว่าโอ้ยสุดยอดสุดยอดพูดอะเบิ่งต้นโตเพิ่นพี่น้อง งามงาม ใหญ่ สองเก่าเอ้าขอบคุณหลายๆหมาเด้อ อ่าอย่างต่อพี่น้อง <laughs> พอพันธุ์ผู้ใดเนาะนี่งามพี่น้องโอ้ยแม่นบ่ว่าขออนุญาตเนี่ย อันแฟนคลับแฟนเพจเพิ่นว่าทายพอพันธุ์อนาคตพอพันธุ์ให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นตัวนี้เขาลักษณะพี่น้องเบิ่งเอา
สองหมื่นแปดพันห้า
ปลายเครื่องดำ สองหมื่นแปดพันห้าแข้งขาดีพี่น้องเบิ่ง เลี่ยมโตพี่น้องตะนอกตั้งตรงขาหน้าหน้าตาได้เลยพี่น้องเบิ่งพี่น้อง เบิ่งหน้าตารอ รอคือเจ้าของเพิ่นเพิ่นว่า <laughs> งาม งามได้นี่เอาไปเป็นพอคอกพอขายพอคุ้มฝูงได้สบายพี่น้องราคาแฮงพอฟังเนาะสองหมื่นกับ
แปดพันห้าร้อย
แปดพันห้าร้อยพี่น้องอุ้ยเบิ่งถ่ายเบิ่งหางเพิ่นบ่ทันเต็มบันไดพี่น้องถ้าเอาเข้าไปเลี้ยงไปขุนเอาไปเป็นพอพันธุ์เต็มกว่านี้อุ้ยสุดยอดเลยนี่ตัวนี้เข้าลักษณะพอพันธุ์ได้เลยอเมริกันบามันลูกผสมได้เลยพี่น้องเอาขออนุญาตเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
แปดห้าสี่
แปดห้าสี่
สามห้าศูนย์หกครับ
สามห้าศูนย์หกพอพันพี่น้องต่อรองเอาสองแปดห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้ เนาะสองแปดห้าเพิ่นว่า ยังตาโซดาเพิ่นว่า <laughs> โอเคไปเข้ากับควายง่วงงามแน่นั่นเอ้าขออนุญาตนั่นงัวรอเจ้าของกะรอพี่น้องเอ้าโทรมาต่อรองได้เนาะ โทรมาต่องัวเด้อย่าโทรมาจีบเพิ่น <laughs> เอ้าโอ้โทรมาจีบก็ได้ว่าซั่นอ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผมอ่าอย่างต่อพี่น้องนี่คือบรรยากาศการซื้อการขายงัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องมื้อนี้บ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้องมาชมกันได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจตัวใดโคมใดก็ต่อรองเอาเนาะพี่น้องเนาะตามรายละเอียดที่บ้านสมหวังงัวงามทายทำให้อ่าอย่าลืมก่อนซื้อก่อนขายสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเอาเนาะพี่น้องเนาะต่อรองกันเอาอ่ะก็คงสีพอๆครับพอพี่น้องเพียงแค่นี้ฝากคลิปสองตอนในเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งคลิปแรกแล้วก็เบิ่งคลิปสองต่อให้แน่มีแต่งัวงามคือกันล่ะพี่น้องขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยด้วยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ้อกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ